โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
วันนี้วันเกิดพี่เต้าแล้วเฟย์ไม่อยู่
เออว่ะ
หรือว่าเรา happy birthday แทนบอกว่าเฟย์ฝากมา
เออเราไปแต่งตัวเป็นเฟย์กันให้หมดเลยไหมล่ะ
เออ เอา
ดีไหม
แล้วก็ถือ
แทนคำวันเกิดของน้องเฟย์จิกเดย์เพราะว่าน้องเฟย์ไม่อยู่
แล้วพี่รู้ไหมสีผมเฟย์อะไร
โอ้17/17มั้งถ้าพี่จำไม่ผิดนะ
โอเคเอา
เออ
สงสารพี่เต้า
อย่างน้อยก่อนที่เขาแบบจะได้คุยกันแล้วก็ไปทำให้เขาแบบรู้สึกดีกันก่อนเนาะ ตรงนี้มันเถียดข้าวด้วยเหรอวะหลอกกูมาปล้นปะเนี่ย
อันนี้อะไรอ่ะ
แล้วคนโทรมาก็ใครไม่รู้อ่ะ
พ่อค้าขายข้าวไงพี่โอยจีเหรอไอพี่จีขายข้าวเหรอ
ให้ อ่ะ
วันนี้นะพี่
ให้มาเถียดข้าวน้ำ
ไอผักกาดใช่ไหม
ประกาศไหนไม่ใช่
พี่เหรอ
ไม่ใช่เหรอ
หนูไม่มีรถอะตรงนี้เห็นไงอะ
ไอเกล
ว่าไง
ป้าเหรอ
ใช่
ใครวะ
บังเมื่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้โหสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
มิเกลมัวครับ
มิเกลมัว
โสดครับ
โสดด้วยเหรอ
เอาพี่จิมมา
โสดเหมือนกันนะ
โอ้ย
เอา
ไม่แต่คุณเนี่ยคือ ผมอะไรวะเขาฝากเงินมาเอ้ยฝากอะไรมาให้วะ
พี่ผม
ฝากข้าวมาให้ เขาฝากข้าวมาให้แต่ตอนเนี้ยเขาเปลี่ยนเป็นเงินเรากระเป๋าอะไรครับเนี่ยคุณกระเป๋าอะไรเนี่ย
กระเป๋า524นะ
รับเลยพี่
524
ใช่ครับ
เขาบอกว่าแทนคำขอโทษมั้ง
ใครเหรอครับ
ขอตัวย่อ
ใครเหรอครับ
ตัวย่อ
ลูกผมเองเขาชื่อ
น้องชายผมเองครับ
เขาชื่ออะไรเหรอครับ
ชื่อสตอมครับ
งั้นเดี๋ยวต้องมีเรื่องคุยกับป๊าป๊าพุดดิ้งแล้วกันนะครับถ้าอย่างนั้นอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เขาแทงพุดดิ้งครับ
ฮะ
ใช่ครับเขาทำร้ายร่างกายผู้ยี่ผู้ยำพี่ผู้
อันนี้เป็นพี่เป็นป๊าป๊าของสตอมใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ใช่
งั้นเดี๋ยวรอป๊าป๊าพุดดิ้งกลับมาหนูคิดว่าคุณลุงควรที่จะคุยกับป๊าป๊าหนูนะครับเพราะว่าสตอมไม่ยอมฟังอะไรพุดดิ้งเลยแม้แต่อย่างเดียวครับ
ทำไมอ่ะ
เขาแทงพุดดิ้งเลยครับทั้งที่พุดดิ้งคุยแค่กับเพื่อนครับ
ไม่ได้ตั้งใจหรือเปล่า
ตั้งใจครับแล้วก็ทำเสียงตึงใส่พุดดิ้งด้วยครับ
ไปบีบคอพี่ตอม
ตึงยังไงหรอ
คุณลุงชื่ออะไรเหรอครับ
ความคิด
ชื่อมืดครับชื่อมืด
อ๋อคุณลุง มืดน่าจะรู้จักป๊าป๊าหนูนะครับ
ไม่เอา
ป๊าป๊าชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อบุ๊คครับ
พันจาน
ฮะ
ชื่อบุ๊คนะครับ
บุ๊คนะครับ
ใช่ครับ
ไหนแล้วไอ้เกลยังโสดอยู่ปะเนี่ย
โสดครับ
โอ้ยเอาดี
พี่จิมมาไอเกลฟ้องพี่จิมนะพี่จิมได้ยินพี่จิมเสียใจนะ
ๆอ้าวแล้วเลียวอ่ะ
เฮ้ย
โห
โอ้โห
อ้าวทำไมอ่ะ
โคตรตกแผดเลยอ่ะ
ตกยุคหรือเปล่า
ตกแผดหรอ จริงปะเนี่ย
ติงใจ
ฮัลโหล
ไอเกลไม่ร้อง
ในหัวใจยังห่วง
ฮัลโหลจิม
หา
สรุปกับเกลนี่มึงไม่ได้เป็นอะไรกันหรอ
ถึงเธอในทุกวันที่อ่อน
แล้วไอ้เลียวอ่ะ
แม้ไกลจนสุดฟ้า เลียวเขาลงไป multiverse แล้วครับ หากว่า multiverse นั้นมีอยู่จริง
โอ้โห
คุณลุงครับแต่คุณลุงก็บอกให้ลูกของคุณลุงแบบว่าเลิกคุยเลิกยุ่งกับหนูเลยก็ได้นะคะเพราะว่าเขาแบบใจร้ายกับหนูมากเลยครับ
ใจร้ายเลยเหรอ
ใช่นะ
แต่เขารักเรามากเลยนะ
ไม่น่าใช่หรอกครับถ้าคนที่เขาแบบเป็นห่วงกันเขาไม่ทำนี้หรอกครับ
ไม่เขาไม่ได้ตั้งใจ
ตั้งใจ100%ครับ
แน่นอนเฮ้ยไอเกลเป็นไรอ่ะ
ไปเถอะเกล
ไอเกลฮึบ
ไอเกลเป็นไร
ดูดิคุณลุงอ่ะยังทำร้ายเกลเลยครับแบบนี้หนูว่าก็ไม่ถูกนะคะเป็นเหมือนกันทั้งพ่อทั้งลูกเลยอ่ะ
อะ
ขนาด ดูมาพูดแบบนี้
ถูกเป็นเหมือนกันทั้งพ่อทั้งลูกเลยนะ
เดี๋ยวพูดอะไรผิด
พอกันเลยอ่ะ
มาจากท่อเหรอ
ฮะ
พี่เพิ่งพูดออกมาจากท่อเหรอนะ
ตกแผดเหรอ เราอ้าวแสดงว่าเราจบกัน แล้วดิใช่ปะ
จบมาแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
แล้วทำไมอ่ะ
เอาทำไมอ่ะ
แล้วไงอ่ะ
เอาแล้วทำไมต้องจบกันด้วยอ่ะ
แล้วทำไมล่ะ
คนเราอ่ะ ถึงมันจะห่างไกลกันแค่ไหนอ่ะ
จริงป้าพูดไป
แต่แค่ใจยังอยู่ด้วยกันมันก็พอแล้วปะ
ถูกครับป้า
เขาเลิกกันแล้วครับ
โอ้
โห
ใช่
เลิกเลยเหรอ
ไม่เอาแพทไง
ไม่คุยแล้วครับ
ทำไมอ่ะ
แล้วทำไมล่ะ
อ๋อ ไม่มันก็ต้องมีเหตุผลถูกไหม
คุณลุงนั่นแหละไม่มีเหตุผลนะ
ไม่อย่างวันเนี้ยไอตอมอ่ะมันก็อาจจะไม่ได้ตั้งใจทุกอย่าง
เหมือนกันทั้งพ่อทั้งลูกเลยอ่ะ
ไม่ทุกอย่างมัน
ยกเว้นพี่สาวคนนึง
โอเคครับ
ทุกคน
พี่สาวคนนึง
โอ้โห
หนูโสดครับแต่คุณคุย10 คนแค่นั้นแหละ
เอ้ยเอาดี
ๆไอเกียวเอาไงดีวะ เห็นไหมพี่บอกแหละเป็นเหมือนกันทั้งพ่อทั้งลูกเลยอยู่นะเอาไง
โหป้า
ใช่
ทำไงดีอะ
เพราะว่าป้าผมยอมไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
พี่อย่าไปคบเลยพ่อเขาปากไม่ดีว่ะ
โห
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะพี่พูดอะไรอ่ะ
เกลพูดดีๆ
พี่พูดอะไรอ่ะ
ไม่ยังไม่ได้พูดอะไรเลยแค่ถามว่า
เขาพูดอะไรอ่ะ
เขาพูดถึงเรียวแล้วเขาก็บอกว่า คนเราถึงแม้ตัวมันจะห่างไกลกันอะ อะไรก็ไม่รู้อะ
แต่ใจอ่ะมันก็ยังอยู่ด้วยกันอยู่นะ
ถ้าทั้งที่บอกไปแล้วว่าเลิกกันแล้วอะ
อาจจะยังไม่อัพแผ่นหรือเปล่าอาจจะเป็นคนหัวโบราณแบบว่าต้อง
คุยแล้วมึงต้องอะไร มึงก็คงไม่มีความสัมพันธ์กันแล้วหรือเปล่า จดหมายก็ไม่มี
แต่มันก็ยังเป็นห่วงกันได้อยู่ใช่ไหมล่ะ
ห่วง ก็เป็นหน้าก็เป็นพี่คนนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่ได้คุยกันแล้วไง
เราเลิกกันแล้วเหรอ
หายงอนพี่ผมยัง
ไม่ เคยคบกับเขา
หายงอนพี่ผม
แต่ว่าก็
เป็นพี่น้องกันเหรอ
เป็นคนที่ดูแลกัน
เหมือนกันทั้งพี่ทั้งน้องเลย
เอ้า
ฮะ
เอ้า พี่
ทำไมไม่รู้จักสั่งสอนพี่อ่ะ
พี่ตอมมีคนเดียวก็ต้องห่วงคนเดียวหรือเปล่า
พี่ว่าใช่แหละมิเกล
ไม่แต่
เหมือนกันหมดทั้งครอบครัว
เอ้า
อย่าไปยุ่ง
ไม่เรายกโทษให้ตอมก่อนไหมอ่ะ
เออ
ไม่ได้ครับ
ฟังพี่ตอมเขามีคนเดียวเขาก็ต้องห่วงคนเดียวถูกไหม
ไม่ได้เป็นอะไรกันสักหน่อย
แต่ว่าเขาก็มีคนเดียวไงพี่ไม่ได้คิดแต่เขาคิดนะ
พุดดิ้งยังไม่ได้เป็นอะไรของเขาเลยเนาะเกลเนาะ
ฮะไอเกลพูดอะไรอ่ะ
แปลกแปลก
โหแล้วมึง shouting ด้วย
มันจงใจแล้ว
ฮะ เขาอาจจะอยู่
เหมือนกันทั้งพี่ทั้งน้องทั้งพ่อเลยอ่ะ
โอ้โหโอ้โหไม่ใช่ไม่ใช่แต่ว่า ไอตรงนั้นมันแทนคำขอโทษไม่ได้เลยเหรอ
ถูก
ต้องให้มันตัวเองหรือเปล่า
มันน้อยไปเหรอ
ใช่มันน้อยไป
แต่ตอนที่เขาพามาเขาพามาด้วยใจเลยนะ
พ่อหนูให้เงินอาทิตย์ละล้าน
โอ้โห
แต่ว่าเขาพามาด้วยใจเลยนะด้วยเหงื่อของเขาอ่ะ
ปกติไม่ฟาร์มนะพี่บอก
แรงกายแรงใจอ่ะที่ทำให้อ่ะ
โดยเฉพาะ
เดี๋ยวว่าไง
ใช่ปะ
ใช่ไหม
เขาฟาร์ม
ไอเกล
โอ้ย
ไอเกล
เกลลองฟังก่อนอ่ะก็คือ ถึงเงินมันจะน้อยน้อยก็จริงนะ
แต่
เขาตั้งใจทำมันนะ
นี่
ที่เราเสียไปอ่ะ
ถูก แล้วพุดดิ้งตอนพุดดิ้งแบบว่ารู้สึกไม่ดีแล้วพุดดิ้งทักไปก็คือไม่ตอบเนี่ย
เขาให้เงินเท่าไหร่แค่นั้นอ่ะ
แล้วมาพิมพ์ตัดพ้อพุดดิ้งว่าไม่ตามละ แล้วก็หายไปเลยอ่ะโทรก็ไม่รับ
เขาให้เงินเท่าไหร่อ่ะ
เขาอาจจะ
เขาให้มา 60,000
เข้าใจอะไร ไม่เขาอาจจะเข้าใจอะไรเราผิดหรือเปล่า
ให้60,000ทำพี่หนูเสียใจกูยีผู้ยำพี่หนู
เกลเกลเกล
ถูก
ไอเกล
ถูกเกลถูก
เกลเกล
เกลถูก
เอ้ย
เกลไม่ถูกไม่ถูกไม่ถูก
ถามอยู่นะได้
มันมีเหตุผล
ใช่
เหตุผลอะไร
ที่เขาไม่ตอบที่เขาไม่อะไรอ่ะเพราะเขาอารมณ์ร้อนอยู่เขากลัวจะเผลอพูดไม่ดีใส่พี่
เออ
เกลเราไปเถอะให้ยูนะมาอยู่นี่แหละ
อ๋อหนูไปก็ได้
แต่เขาก็พยายามโทรหาเราอยู่หรือเปล่าใช่ไหม
ไม่ได้โทรนะ
ลองดูลองดูลองดู
ไม่มีแม้แต่สายเดียว
โอ้เอางี้
เขาไม่เห็นความสัมพันธ์ของ
เขาอาจจะรู้ตัวแล้วแหละ
โทรมาแล้วตัดสายเนี่ย
เขาอาจจะรู้ตัวแล้วแต่เขาน่าจะโทรมา
สาย เดียวแล้วสายแรก
เขาน่าจะโทรมาในอีกไม่ช้าปุ๊บปั๊บเฮ้ยโหลโทรดิเฮ้ยโทรเขาตัดสายเฮ้ยโหลโทรดิเฮ้ย
เกลมีข้าวไหมคณะหิวข้าว
ตัดสายเขาตัดสาย
อะไรนะ
พี่เอาเลย
มีนะพี่
ตัดสาย
เอาเนี่ยเดี๋ยวให้ไอหัวหมูให้เอาเอ้ไอหัวหมูทำตัวดีๆนะ
ไม่พอว่ะแป๊บนึง
พี่มอสเป็นอะไร
เดี๋ยวกินให้เขาดิ
ไอ้เถอะเกล
เอ้ย
เขาเป็นอย่างนี้เขาก็เหมือนกันทั้งครอบครัวนั่นแหละ
น้องชายพี่
ยกเว้นพี่สาวคนนี้
595เร็ว
เพราะว่าเดี๋ยวมันไม่ทันแล้วมัน
แต่เราตัดสายเขาหรือเปล่า
หนูเพิ่งตัดเมื่อกี้แล้วก่อนหน้านี้เขาก็ไม่โทรมาด้วย
เอ้ย
คุณลุงไปแล้ว
ไปไหนกันเนี่ย
รบกวนคุณลุงรบกวนคุณลุงแบบว่าอบรมลูกคุณลุงด้วยนะครับ
โอ้
หนูจะฟ้องป๊าป๊า
ดูดิเขาเป็นเหมือนกันทั้งครอบครัวเลย
จริงก็เป็นเหมือนกันทั้งครอบครัวเลยอะ
ดีสุด
ถูก
ไม่ดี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 มาไม่ดีมามันขู่พี่เกลไม่รู้ซะแล้ว
เกลเล่าให้เอ้ยพุทธิเอ้ยไม่ใช่ยูนะเล่าให้เกลฟังดิ
พี่ไปขอให้มันหาคู่แข่งให้มันไปหามาทีเนี้ยพี่โดนขัดพี่โดนต่อยเวนที่มันแต้มมันเสียไป2 แต้มมาก็แบบว่า เออเนี่ยแต้มนี้ชนะแล้วนับอยู่ดีพี่ไม่ยอมพี่รับไม่ได้พี่ก็เลยหนีออกมาแล้วมาร์คมันก็ขู่จะประจานพี่
เห็นไหมล่ะ
พี่ร้านเสื้อผ้าร้านเสื้อผ้าหนูไม่ทันแล้ว
แล้วปกติอะมาร์คขู่เกลอย่างนี้หรือเปล่าอยู่ดีเกลก็เข้าข้างมาร์คหลายเถื่อละ
พี่มาร์คนิสัยดีพูดเพราะกับเดียวตลอด
แล้วทำไม